เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เรา ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็เขาบอกว่า slime เนี่ยจะช่วยเราหรือเปล่านะถ้าแบบเราตกจากที่สูงอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับโอเคครับผมวันนี้ก็จะเป็นของที่แบบน่าช่วย save ชีวิตเราได้นะครับมาอย่างแรกก็จะเป็น cobweb นะครับผมแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นน้ำนั่นเองครับและอย่างต่อไปก็จะเป็น powder snow นะครับแล้วก็นี่ slime block ครับอ่าและข้างๆนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะ summon slime นะครับ summon slime เอาไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็ใส่แบบ no เอ ไอ ด้วยนะครับแป๊บนึงนะ no เอ ไอ แบบนี้ป่ะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรา enter ดูนะครับฟึบจัดไปเอ้าลืมมาผมปรับเป็น haste full ไว้นะครับอ่าเอาเป็นตรงนี้เนาะ slime นะครับไหนดูซิเอ้ยมันเป็นตัวเล็กอะไม่เอาตัวเล็กดีครับแป๊บนึงนะเอาใหม่อ่าเอาเป็นแบบพิกัดเดิมนะแต่ว่ามันน่าจะเพิ่มไซส์ได้นะแป๊บนึงไซส์อ่าเท่าไหร่ดีวะหนึ่งนี่เหรอ enter ดูนะครับอ่านี่ไงได้แล้วเออว่ะผู้ชม slime เนี่ยเหมือนแบบ slime block เลยนะครับแบบเกือบจะเหมือนกันเป๊ะแล้วนะแค่แบบอันนี้เนี่ยมันจะใสกว่านิดหน่อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าแบบมันจะช่วยเราได้หรือเปล่านะครับอย่างแรกครับผมเราจะขึ้นมาตรงนี้นะครับเราจะมา test cobweb ครับผมสาม สอง หนึ่งลงมาเลยครับฟืบ cobweb ของเรานะครับผมอ่ะก็สามารถรอดได้อย่างปกติเลยนะครับเอาล่ะออกมาดีกว่าฟืบต่อไปผมก็จะเป็นน้ำนั่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามัน save ได้นะครับฟืบลงมาแบบนี้ผมอ่ะน้ำ save ชีวิตเราได้นะครับต่อไปจะเป็นถัง snow ครับผมถัง snow นี้จะ save เราได้หรือเปล่านะครับหรือแบบอาจจะเจ็บก็ได้นะครับมาเป็น survival ผมลงมาฟืบแบบนี้อ่าลงมาครับผมมีเสียงเหมือนแบบขาหักนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าตอนนี้คือแบบกำลังหนาวแล้วนะครับฟืบแบบว่าหัวใจเยือกเย็นนะครับ <laughs> ออกมาดีกว่าครับผมเดี๋ยวหนาวตายฮะอย่างต่อไปก็จะเป็น slime block นั่นเองนะครับผมขึ้นมาประมาณนี้ละกันนะครับเป็น survival ผมลงมาครับฟืบลงมาที่ slime block แล้วก็เด้งแบบนี้เลยนะครับอ่าก็แบบ save เราได้ตามปกตินะครับผมก็คือแบบเด้งอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าฮะถ้าเป็น slime นี้เหรอครับอ่าเนี่ยอันนี้เราต้องลองนะครับเอ้ยจริงๆมันอาจจะเด้งได้ก็ได้นะแบบคือ slime มันก็เด้งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออ slime เวลาขยับมันก็เด้งดึงๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่ามันจะ save เราได้หรือเปล่านะครับขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันนะผมมาสาม สอง หนึ่ง survival นะครับฟืบลงมาที่ slime นะครับปุ๊บขาหักครับขาหักเต็มๆเลยครับผมโอ้โหเฮ้ยมันช่วยเราไม่ได้จริงเหรอดูดิมันก็ดูแบบเด้งดึงดีนะเห็นปะมันดูใกล้เคียงกันมากเลยอะแต่นี่คือแบบมันก็เหมือนโล่งนะครับไม่มีอะไรเลยเห็นปะกระโดดใส่ฟืบปุ๊บหายเลยฮะเฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนโดนดันออกมาได้อยู่นะเนี่ยเออก็คือมันก็แบบมีตัวตนอยู่อะครับแต่ว่ามันช่วย save เราไม่ได้นะครับเนี่ยดูดิถ้าเราเดินเข้าไปก็แค่โดนเด้งออกมาแบบนี้นะครับฟืบเฮ้ยผู้ชมมันเหมือนแบบเหมือนจะทะลุผ่านแต่ก็แบบมันก็มีโดนเด้งออกมาแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยอาจจะแบบ slime อาจจะเด้งได้นะเออใครจะไปรู้นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปแล้วผมก็เขาบอกว่า End Portal เนี่ยสามารถทำลายบล็อกอะไรได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่ามาตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะวางไว้เยอะๆเลยนะครับปึ๊บวางไปครับผมรู้สึกว่าเราจะ test กันหลายอย่างอยู่นะครับมาก็แบบเอาสักห้าประตูแล้วกันเนาะโอเคผมประมาณนี้น่าจะได้นะครับมาสำหรับอย่างแรกครับผมอ่าเดี๋ยวขอลูกตามาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมา test กับแร่เพชรก่อนนะครับมาอย่างแรกเนี่ยผมก็จะวางไปแบบนี้เลยนะครับฟืบคือแบบวางให้มันเต็มเลยนะแล้วก็เราจะมาลองวางดูครับปึ๊บอ่าใส่ลูกตาไว้ครับผมไหนดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับสาม สอง หนึ่งวางไปเลยครับผมอ่ะ End Portal เนี่ยสามารถทำลายบล็อกเพชรได้นะครับก็คือแบบหายไปเลยนะครับเห็นไหมหายเกลี้ยงไปเลยครับผมสำหรับอย่างต่อไปเนี่ยเอาเป็นเตียงแล้วกันนะครับฟืบอ่าขอเตียงหน่อยครับผมผมก็จะวางยัดเตียงไว้แบบนี้นะครับฟืบอ่าวางเป็นแบบแนวนอนไปเรื่อยๆนะครับอ่าประมาณนี้ผมไหนดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าเฮ้ยจริงๆผมอยากวางตรงกลางด้วยว่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมช่างมันเอาประมาณนี้ก็ได้มาเสร็จแล้วเราก็จะใส่ลูกตาเข้าไปเลยนะครับไหนดูซิมันจะได้หรือเปล่านะครับมาคุณผู้ชมลองทายดูนะครับสาม สอง หนึ่งวางไปเลยผมอ่ะเตียงแบบโดนทำลายทิ้งไปเลยนะครับโอ้โหเตียงก็เอาไม่อยู่อ่ะสำหรับพลังของอ่า End Portal นะครับอย่างต่อไปครับผมเราจะเอา sapling มาลองครับอ่า วาง sapling ไว้ครับฟืบแบบนี้นะครับผม sapling จะโดนทำลายหรือเปล่านะไม่ลองก็ไม่รู้ว่าผมมาสาม สอง หนึ่งวางไปเลยผมโอ้โห sapling ก็หายว่ะคุณผู้ชมเอาไม่อยู่จริงว่ะเพราะว่าต่อไปต้องเป็นนี่แหละ end portal นะครับไม่ใช่ end portal ดิ end crystal นะครับอ่ะอย่างแรกก็ใส่พื้นเป็น obsidian ก่อนนะครับผมปึ๊บใส่ไปแบบนี้เลยนะครับใส่ไปตรงมุมแล้วกันครับฟืบแบบนี้ครับผมเอาล่ะไหนดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับเราจะใส่ไปแบบนี้เลยครับฟืบวางไปครับผมมันจะมีสักอันไหมครับที่แบบไม่โดนทำลายเนี่ยมาไม่ลองไม่รู้ผมวางไปเลยครับจังหวะนี้เฮ้ยผู้ชม end crystal มันลอยอยู่ครับดูดิเห็นปะลอยดึงๆแบบนี้เลยครับผมอันนี้รอดว่ะผู้ชมแล้วถ้าผมทุบอะฟืบระเบิดนะครับเอาล่ะอย่างต่อไปลองเป็น bedrock ดีกว่าครับอ่าบล็อกที่แบบแข็งแกร่งที่สุดนะครับ bedrock ครับผมเอาล่ะวางไปแบบนี้เลยนะครับ bedrock ของเราแล้วก็แบบล้อมรอบไปเลยครับฟืบไหนดูซิมันจะแบบว่าต้านทานพลังได้หรือเปล่านะครับสาม สอง หนึ่งวางไปเลยผมเฮ้ยไม่รอดว่ะผู้ชมหายไปเลยครับไม่รอดจริงเหรอเออว่ะผู้ชมมันมี beacon ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวลอง beacon หน่อยครับ beacon อาจจะได้ก็ได้นะใครจะไปรู้ว่าผมอ่า beacon ของเรานะครับฟืบไหนลองดูซิวางไปครับผมนี่เรืองแสงด้วยนะครับคุณผู้ชมคิดว่า beacon จะรอดไหมครับผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสรอดอยู่นะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับผมสาม สอง หนึ่งวางไปแล้วโอ้โหไม่รอดว่ะคุณผู้ชมหายไปเลยครับอันเดียวที่รอดก็คือแบบนี่ end crystal นะครับแต่แบบเมื่อกี้ผมไปทุบแล้วมันระเบิดไงและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นแบบว่าทุกไซส์ของบล็อกลาวาเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองทำมาดูดีกว่าครับผมโอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ย้อนเวอร์ชันมานิดนึงนะครับก็ตอนนี้อยู่ในอ่า หนึ่งจุดสิบสอง นะครับก็เนี่ยสาเหตุที่ต้องย้อนมานะเพราะแบบเราใช้ mod นี้ครับผม Little Time mod นะครับอ่ามันก็จะมีเป็นบล็อกลาวาแบบนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวลองวางให้ดูนะปึ๊บแบบนี้ครับผมนี่มันจะเป็นบล็อกลาวาที่แบบไม่ไหลออกมาครับเป็นบล็อกที่แบบอยู่เฉยๆเลยเห็นปะไปเลยที่แบบสุดยอดไปเลยนะครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองทำมาดูนะครับก็อ่าลืมแล้วว่าใช้อุปกรณ์ไหนวะเนี่ยมานึงนะอันนี้หรือเปล่าครับมานึงนะขอลองก่อนคือไม่ได้ทำนานไงลืมฟืบอ๋อเนี่ยอันนี้เป็นวางบล็อกใช่ไหมเอาล่ะมาอย่างแรกต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับก็เลือกเป็นลาวาใช่ไหมแล้วก็แบบอ่ามีไซส์ด้วยเหรอเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองวางลาวาก่อนนะครับเออลากมาแบบนี้ไม่ใช่ดิคลิกขวาว่าฟืบเฮ้ยเดี๋ยวกำลังงงอ๋อกดคลิกทีนึงใช่ไหมแล้วก็ลากมากดคลิกอีกทีนึงนะครับอ๋อแบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้าจะให้ขึ้นมาอันนี้วางทีละชั้นนะครับอยากวางขึ้นมาแบบสูงๆอะทำไงวะฟืบขึ้นมาแล้วก็ลากมาแบบนี้อ่าพอได้อยู่นะครับซึ่งบล็อกลาวานี้มันจะทำให้เราเจ็บหรือเปล่าวะลองก่อนฟืบเป็น game mode ศูนย์นะครับไหนลองเข้าไปแตะดูดิฟืบเฮ้ยคุณผู้ชมไม่จริงครับไอ้บล็อกลาวานี้มันไม่จริงเหรอแต่แบบมันไม่ไหลออกมาด้วยนะดูดิฟืบแต่ก็ไม่จริงครับโอ้โหจะตายแล้วแป๊บนึงนะใจเย็นใจเย็นฟืบไม่มีบล็อกน้ำด้วยครับไหนดูบล็อกน้ำดิวางไปครับผมเฮ้ยเป็นบล็อกน้ำแบบนี้เลยนะครับอ่าเข้าไปได้หรือเปล่า game mode ศูนย์แล้วกันครับฟืบอ่าเป็นบล็อกน้ำที่แบบเข้าไปไม่ได้นะอันนี้ไม่เหมือนลาวาเหรอฮัลโหลแล้วถ้าทุบล่ะฟืบบล็อกน้ำอ้าวบล็อกน้ำหายไปเลย what the fuck แต่บล็อกลาวานี่ของจริงครับแล้วถ้าเหยียบตรงเนี้ยอ่าตรงนี้ไม่ไหม้นะครับตรงนี้ไม่ไหม้แต่ว่าถ้าโดนนี้ปุ๊บเรียบร้อยผมตายเลยโอเคผมมาเดี๋ยวเรามาลองทำมาดีกว่านะครับก็ใช้เป็นอันนี้เนาะกดตัว H ใหม่นะครับอ่าแป๊บนึงนะเฮ้ยอ๋อนี่ไงมีอันเดิมอยู่นี่หว่าลองสร้างตรงไหนดีอ่ะผู้ชมตรงไหนดีวะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเอาล่ะมาเริ่มจากอันแรกก็ผมเป็นไซส์ที่แบบใหญ่ที่สุดแบบนี้เลยนะครับอันต่อไปผมผมก็จะลากมาประมาณแบบอ่าประมาณนี้ละอันฟืบอ่าลากมาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วแบบค่อยๆขึ้นมาผมอ่ะผมก็ไม่แน่ใจ step มันนะครับแต่แบบอ่ะค่อยๆทำงี้แล้วกันฟืบให้มันค่อยๆเล็กลงมาไงอ่าประมาณนี้นะครับไซส์ต่อไปผมเอาเป็นอ่าประมาณนี้ละกันอ่าน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่บรรจงไปครับงานละเอียดก็ผมอ่ะฟืบมาตรงนี้นะครับอ่ะไซส์ที่สามก็ผมค่อยๆเล็กลงมานะครับต่อไปเอาเป็นอ่าประมาณนี้ละกันโอเคเล็กใช้ได้อยู่แล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับกล่องต่อไปครับผมเอาเล็กประมาณนี้เลยแล้วกันนี่เล็กจัดเลยครับและอันสุดท้ายผมหนึ่งบล็อกครับเอาไว้ตรงนี่เลยอ่ะและนี่คือแบบไซส์ของบล็อกลาวาที่แบบค่อยๆเล็กลงมานะครับผมเป็นไงลุงเจ๋งมะลองผลักลุงไปดิฮัลโหลลุงลองเข้าไปเปล่าลองเข้าไปเปล่าปึ๊บลุงจะโดนไหมหรือเปล่าวะเนี่ยฮัลโหล ลุงครับจังหวะนี้ลุงลุงโดน burn ครับผมเรียบร้อยครับเออเอาลุงอยู่นี้พอดีดันไปครับปึ๊บเฮ้ยมันเข้าไปไม่ได้เหรอเนี่ยเออว่ะหรือถ้าเป็นบล็อกลุงมันเข้าไปไม่ได้วะต้องอันที่สี่คุณผู้ชมอันที่สี่น่าจะไหม้อยู่ดันเข้าไปครับเออเรียบร้อยผมลุงโดนแล้วครับนี่และลุงก็ไหม้ไปนะครับเป็นไงสุดยอดลาวาของเรานะครับคือแบบไม่ไหลด้วยนะครับแล้วก็แบบไหม้เราได้ด้วยอ่ะโอ้โหเออว่ะผมอยากลองทำบล็อกน้ำดูอ่ะ water นะครับเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนก่อนนะเปลี่ยนเป็น water ใช่ไหมปึ๊บวางมาแบบนี้นะครับเอ้ยถ้าเราวางแบบนี้ก็คือเป็นน้ำเลยนี่หว่าแล้วถ้าผมทำน้ำเป็นเหมือนแบบ step แล้วฮะค่อยๆขึ้นมาได้ป่าวะเอออ่ะเป็นเหมือนแบบบันไดน้ำนะครับขึ้นมาประมาณนี้ละกันเอ้ยเฟี้ยวอยู่นะเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิบันไดน้ำครับดูดิโหยังสวยอ่ะแล้วแบบ shader มันก็มีเงาตรงนี้ด้วยครับลองเข้าไปดิฟืบเข้าไปได้ด้วยนะครับเฮ้ยเท่จริงเป็นบันไดน้ำอ่ะดูดิก็สวยเลยครับแป๊บนึงนะขอลาวาสักอันครับอยากลองอ่ะเอาล่ะนี่ได้เป็นบันไดแล้วครับโอ้โหอย่างเท่เลยครับฟืบขั้นสุดท้ายผมไหนดูซิโอ้โหนั่งทำเองเลยครับฟืบเข้ามาก็โดนไหม้ปกตินะครับผมแต่ว่าเออว่าผมชอบนะตรงที่มันทำรูปร่างได้เองแบบเนี้ยนะครับผมแต่บล็อกอันเนี้ยถ้าเราวางไปเลยมันก็จะแบบเป็นสีฟ้าแบบเนี้ยแต่ถ้าเราวางเองเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยนะครับซึ่งเลยทำเป็นรูปร่างอะไรก็ได้เอาจริงแต่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจวิธีใช้ว่ะเออฟืบเอ้ยลากขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วยครับโอ้เป็นบล็อกน้ำเล็กๆนะครับผมเอาล่ะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองเล่น mod นี้ดูได้นะครับชื่อ mod อ่า Little Tile Mod นะครับผมอ่าและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นการรวมกันของ Iron Golem นะครับก็เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าครับโอเคผมเดี๋ยวเรามาลองสร้างดีกว่านะครับก็อย่างแรกโอเคพื้นที่ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเอาให้มันเกลี้ยงแล้วผมปึ๊บโอเคผมในหน้าปกเนี่ยมันจะมีห้าบล็อกนี้นะครับก็อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวขอ barrier block ก่อนนะครับ barrier block ของเรานะครับผมอ่ะแล้วก็ piston นะครับอ่าแบบเตรียมไว้ดันนะครับผมอ่าวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะใส่ barrier block ไปครับให้พื้นที่มันหน่อยแล้วกันเอ้ยหมาอย่าเพิ่งมาวิ่งตัดดิอ่าวางไปแบบนี้ครับปึ๊บเอาล่ะมันน่าจะอยู่ได้นะตรงนี้เนี่ยทางด้านนี้ก็วาง piston เหมือนกันนะครับแป๊บนึงนะตรงบล็อกนี้ใช่ไหมใส่เข้าไปนะครับอ่าโอเคทีนี้เราก็จะต่อขึ้นมาแบบอีกชั้นหนึ่งนะครับกันไม่ให้มันออกนั่นเองครับผมเอาล่ะมาเดี๋ยวลองโยงไฟก่อนนะครับฟืบเอามาประมาณตรงนี้ครับผมเราจะโยงมาตรงกลางนะครับมันจะถึงบ่ว่าไฟเนี่ยเอามาถึงตรงเนี้ยไหนดูดิมันจะพอเปล่าเฮ้ยเผลอวาง ที เอ็น ที ครับผมไม่เอาเออแบบนี้ผมอ่ะเดี๋ยวลองโยกนะครับชึบได้หรือเปล่าได้ครับผมเอาล่ะสามารถดันได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าสำหรับตัวแรกครับผมก็จะเป็นแบบ ที เอ็น ที Golem นะครับวางเข้ามาแบบนี้ครับผมอ่าวางไปครับฟึบเอาล่ะได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวมันติดเหรออ๋อโอเคไม่ติดแล้วนะครับตัวต่อไปผมก็จะเป็นเพชรนะครับ Iron Golem เพชรครับผมอ่าวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับวางมาแบบนี้เลยครับผมใส่หัวเข้าไปนะครับตัวไม่ติดใช่ไหมอ่าไม่ติดเนาะต่อไปก็จะเป็นเหล็กตามปกตินะครับอ่าใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะผม Iron Golem เหล็กของเรานะครับอ่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปดิลงไปเพื่อนเออนั่นแหละอย่าโดดขึ้นมาเพื่อนต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบ slime block นะครับผมอ่าไปนึงวางไว้ข้างบนด้วยปึ๊บให้มันลงมานะครับใส่หัวไปแบบนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเข้าไปเออนั่นแหละนั่นแหละและตัวสุดท้ายผมเป็นแบบ magma block นะครับวางไว้ตรงนี้แล้วกันขอให้มันลงมานะปึ๊บวางไปเอ้ยเฮ้ยจะหนีกันหมดเลยไอ้พวกเนี้ยเฮ้ยไม่หนีดินี่เรียบร้อยครับผมขังมันไว้ในนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่านะครับว่าแบบถ้าเราดันพวกนี้แบบรวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าไม่ลองไม่รู้ผมมาสาม สอง หนึ่งโยกไปครับเอาล่ะมาไหนดูซิเฮ้ยคุณผู้ชม what the fuck ทำไมมันเละแบบเนี้ยมีเป็น Iron Golem bedrock อยู่นี้นะครับเฮ้ยนี่คือผลของการรวมกันเหรอครับไหนดูดิมันโหดหรือเปล่านะครับอ่าลองต่อยดูดิอุ้ยต่อยไม่เข้าด้วยเดี๋ยวเราไปโซโวดูนะครับลองต่อยดิมาดิมาดิเฮ้ยต่อยไม่เข้าจริงด้วยคุณผู้ชมทำไมมันโหดจังอะต่อยไม่เข้าเลยครับอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออ่านรายละเอียดแป๊บนึงนะครับนี่ไง bedrock นะครับอุ้ยคือแบบเลือดมันเก้าเก้าเก้าเลยอ่ะคุณผู้ชม what the fuck ตัวนี้โหดจริงครับอะไรวะเนี่ยทำไมมันโหดขนาดเนี้ยคือฆ่าไม่ได้เลยจริงเหรอโอ้โหเราได้ Iron Golem ที่แบบเป็นเทพเจ้ามาแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเสกพวกนี้ใหม่ด้วยมาฟื้บวางเป็น ที เอ็น ที ไปนะครับผมเอาละเสกมานะครับไหนลองต่อยดิต่อยไปครับผมจังหวะนี้มาดิครับมาดิครับเฮ้ยจ้า โอ้โหระเบิดเลยนะครับผม เวลาตายนี่คือระเบิดเลยนะครับมาต่อไปก็จะเป็นแบบว่า iron golem เพชรนะครับปึ๊บวางไปมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อยไปครับผมปึ๊บตายเลยนะครับตายปุ๊บก็จะ drop เพชรมาประมาณนี้เลยผมก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะต่อไปก็จะเป็นอ่า slime แล้วกันมา slime golem นะครับไหนดูซิวางไปครับผมเวลาต่อยแล้วเป็นไงครับต่อยไปครับผมอุ้ยเนี่ยต่อยแล้วแบบเราโดน knockback ด้วยครับคือกระเด็นเลยเมื่อกี้เฮ้ยกลายเป็นตัวจิ๋วด้วยน่ารักอะดูดิกลายเป็นเหมือนลูกมันเลยครับกลายเป็น slime ตัวจิ๋วนะครับก็คือแบบมันแยกร่างได้เหมือนแบบ slime ปกติเลยนะเอาล่ะต่อไปก็จะเป็น magma block นะครับไหนขอลองหน่อยครับผมเสกไปครับอ่ามันก็จะแบบดูร้อนแรงแบบนี้เลยนะครับต่อยไปหนึ่งทีครับผมเฮ้ยแยกมาเป็นตัวจิ๋วอีกแล้วนะครับต่อยตัวจิ๋วไปครับผมอ่ะแล้วก็จะได้เป็นแบบอะไรนะ magma cream ใช่ไหมเอ้ยไม่ได้นี่หว่า <laughs> นึกว่าจะได้ครับผมเอาล่ะสำหรับ golem ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นแบบเป็นแบบลุง villager เนี่ยเริ่มมาโดน stone cutter สับนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับว่ามันใช้ได้งานจริงหรือเปล่านะอ่า stone cutter นะครับผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วผมแล้วก็ยังไงเดียเอาไปลุง villager มาเนาะไหนลองดูหน่อยซิมันจะเจ็บหรือเปล่าครับผมอ่ะเออว่าบล็อก barrier มาด้วยขังมันไว้ตรงนี้เลยครับไม่ลองไม่รู้ผมสาม สอง หนึ่งวางเข้าไปรับจังหวะนี้เฮ้ยคุณผู้ชมโดนเลื่อยครับโอ้โหดูดิมีเสียงด้วยอะจังหวะนี้ผมโอ้โหลุงโดนเลื่อยครับโคตรโหดเฮ้ยมันโหดขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมันใช้กับไอ้นี่ได้ป่าวะ stone cutter ของเรานะครับอ่าวางไว้ตรงนี้ผมเดินมาทางนี้ได้หรือเปล่าครับดันไปดันไปจังหวะนี้ผม stone cutter ของเราสับหรือเปล่านะครับเฮ้ยผู้ชมมันไม่เป็นไรเลยคือแบบมันมีเสียงอยู่นะครับแต่แบบมันไม่เป็นไรเลยอะลองเป็นน้องหมาได้ไหมวางไปแบบนี้ครับผมอ่ะแล้วจะดันน้องหมามานะครับ stone cutter สุดอันตรายของเราดันไปนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยผมโอ้โหจังหวะนี้ผมโดนเชือดครับเฮ้ยมันโหดมากจริงนะผู้ชมแล้วถ้าตัวเราโดนเองล่ะเออเดี๋ยวลองดูดีกว่าอ่าขึ้นมาบนนี้นะครับมีเสียงด้วยว่ะ game mode survival นะครับลงมาครับผมจังหวะนี้เฮ้ยแบบโดนสับเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเฮือตายครับผมลู villager เนี่ยตายแน่ๆแล้วแหละสมมุติแบบเป็น iron golem แล้วกันเอาล่ะมาเดี๋ยวลองดูนะครับวางขึ้นมาแบบนี้ครับผม iron golem ของเรานะครับโอ้โหจังหวะนี้ผมโดนสับไปแล้วครับมาดิมาดิ iron golem โดนสับครับผมหัวเล้าแล้วนะครับคือแบบมันน่าจะแรงจริงนะด้วยเดี๋ยวตัวเล้าเลยอ่ะเฮ้ยหนีออกมาทำไมเฮ้ยเดี๋ยวมาทำไมอ่ะจะตายหรือเปล่าจะตายหรือเปล่าไม่ตายนะครับเฮ้ยมันถึกเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยยังยังต้องไปต่อว่ะต้องไปต่อ <laughs> อันนี้เดินมาดิเออเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเรียบร้อยผมตายไปนะครับเฮ้ยโหดจริงๆนะครับเนี่ย stone cutter ของเรานะครับก็จริงๆเนี่ยมันเป็น mod นะครับผมซึ่งแบบทำให้ stone cutter เนี่ยมันทำ damage ได้นะครับเอาไว้ทำเป็นแบบที่เชือดได้นะผมว่าทำเป็นเหมือนกับดักอะไรเงี้ยคุณผู้ชมแบบ monster จะไหลตกลงมาแบบเนี้ยนะครับปึ๊บลงมาแล้วก็แบบเนี่ยเจ็บครับผมแต่รู้สึกมันเสียงดังว่ะเดี๋ยวหนีมาก่อนนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ